I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
มั่นคงยืนยง อยากสนุกเต้นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสุลุคาลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ JK นะครับแจ้งมาติปออกเล็กเดี้ยง ซออดบูพาเลต ฮาวิเอเลียตรอเดือนกุมภา เจเกนคลับนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกล่าวในงานแถลงความพร้อมก่อนทำศึกกับคริสตัลพาเลซนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันที่ 23 มกราคม ว่าเล็กออกเล็กเชมเลนะครับบักกะหลังเจอมาติปอาจแข่งไม่ไหวเพราะมีการบาดเจ็บในเกมคาราครับส่วนฮาวิเอเลียตกว่าจะลุ้นลงเตะได้ก็ต้องพักเบรกครึ่งซีซั่น มาติปนะครับลงตัวจริงในเกมคาราครับรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ที่เอาชนะอาร์เซนอล 2-0 เมื่อวานนี้โดนเปลี่ยนตัวออกระหว่างการพักครึ่งให้อิบราฮิมาโกนาเต้ลงเล่นแทนซึ่ง JK ก็บอกว่ามาติปเจอปัญหาการบาดเจ็บไม่ใช่เหตุผลทางแท็กติกนะครับ ไม่เลยที่ถอดโจเอลมาติปออกไม่ใช่เพราะแท็กติก พระเจ้าช่วยคิดได้ไงหมอนั่นเล่นดีสักขนาดนั้นเจเกนคล็อปเปิดปาก เราคิดว่ามีอะไรบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง 100% แล้วอีกอย่างคุณก็เปลี่ยนตัวได้ถึง 5 คนกรณีมาติปไม่ใช่เพราะเหตุผลทางแท็กติกอีกอย่างเรามีอีบูเรามีโจโกเมสที่มานั่งสำรองก็เท่านั้นไม่มีเหตุผลอื่น ต่อความกรุณาของอเล็กออกเล็กชุมเลนทำบอสวัย 54 ปีบอกว่าข้อเท้าของเขามีปัญหาดีออกระวังและภาวนาให้เขามีส่วนร่วมได้หมอนั่นวิ่งซ้อมกลางแจ้งเมื่อวันพฤหัสแต่ยังไม่แน่ใจว่าเมื่อวันศุกร์จะเป็นยังไงมันคงจะดีกว่าหากได้ซ้อมเต็มรูปแบบสักหน่อยก่อนแข่งณตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปได้ JK เสริมส่วนพวกที่เหลืออยู่ก็คือเจ็บเล็กน้อยจริงอยู่มันมีเดี้ยงสำคัญว้าวอย่างใบเหลือง2ใบของโทมัสปาเตพุ่งเสียบใส่ฟามิโยนั่นก็เจ็บมันสำคัญมาก แต่ณตอนนี้ยังไม่ได้ข่าวอะไรเพิ่มเติมภาพรวมแล้วณตอนนี้ยังเป็นบวกหลังจบเกมในงานแถลงข่าวอาจมีเรื่องราวประหลาดใจเอาเป็นว่าก็ยังไม่รู้ชัด ปิดท้ายด้วยฮาวิเอเลียตทางเจเกนคล็อปไม่ต้องการเร่งลงสนามไว้เดือนหน้าค่อยมีลุ้น เป็นอะไรที่โดดเด่นมากเมื่อเขากลับมาซ้อมได้เต็มที่แล้วย้อนไปตอนอยู่ในออฟฟิศแล้วมองลงมาที่หมอนั่นเขายังคงเข้าโปรแกรมฟื้นฟูเมื่อสัปดาห์ก่อนร่วมกับคนอื่นๆอีก5รายแล้วตอนนี้หมอนั่นฟื้นตัวมาอีกมันเจ๋งมากๆเขาหายหน้าหายตาไปดังนั้นเราไม่สามารถเร่งรัดให้ลงสนามแต่ดูเผินๆมันพร้อมลงสนามแล้วแต่เราก็ต้องบังคับใจของตัวเองสักนิดว่าไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่สมเหตุสมผลเลยที่ต้องฟื้นตัวดีขนาดนั้นทั้งที่เดี้ยงมายาว แต่ผมมั่นใจว่าหลังพักเบรกทีมชาติเขาน่าจะพร้อมแล้ว หลังเกมเยือนเซลเฮอร์พาร์คในวันอาทิตย์นี้ทางลิเวอร์พูลจะได้พักเกือบ2สัปดาห์และจะกลับมาเตะในศึก FA คัพรอบที่ 4 พบกับคาร์ดิฟซิตี้ในวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับ เจอร์เก้นคล็อปยันนะครับเคลเลเฮอร์เฝ้าเสาเป็นตัวจริงนัดชิงคาราบาวครับ เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยืนยันเควินเคลเลเฮอร์จะได้ทำหน้าที่เป็นตัวจริงในนัดชิงชนะเลิศในศึกคาราบาวคัพกับเชลซี เควินเคลเลเฮอร์นะครับเพิ่งลงเป็นตัวจริงในรอบตัดเชือกนัดที่ 2 ในศึกคาราบาวคัพที่ช่วยให้หงส์แดงบุกเอาชนะอาร์เซนอล 2-0 คว้าตั๋วเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับเชลซีในวันอาทิตย์ที่ 27 กุมภาพันธ์นี้ ในทวารไอร์แลนด์นะครับมีจังหวะเซฟสำคัญต้นเกมปัดลูกยิงของอเล็กซานดาลากาซัตไปชนคานทำให้ทีมไม่เสียประตูไปก่อน แล้วก็ได้ดิโก้โจต้านะครับซัด2ประตู แล้วก็เอาชนะไปในที่สุดโดยเจอร์เก้นคล็อปนะครับจึงตกรางวัลด้วยการยืนยันแล้วว่าให้ลงเป็นตัวจริงในนัดชิงชนะเลิศโดยกล่าวว่าเขาแสดงเห็นว่าเขาสมควรได้รับความเชื่อมั่นและศรัทธาอย่างที่เรามีให้กับเขา เขาพาทีมไปถึงที่นั่นเวมเบอรี ในฐานะผู้จัดการทีมฟุตบอลคุณต้องพิจารณาหลายสิ่งหลายอย่างเราพิจารณาว่าเควินเคลเลเฮอร์เป็นผู้รักษาประตูที่โดดเด่นไม่ใช่เพียงแค่ผู้รักษาประตูที่ดีแต่โดดเด่นเลยเราต้องการรั้งตัวเขาไว้ที่นี่ ลือหงเรียกลิสวิลเลียมคืนจากการยืมตัวเพื่อมาทดแทนนัทฟิลิปที่เตรียมย้าย นัทฟิลิปนะครับกองหลังตัวสำรองของลิเวอร์พูลมีโอกาสที่ย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในเดือนมกราคมนี้ค่อนข้างสูงมากหลังจากหงแดงตัดสินใจเรียกตัวลิสวิลเลียมกองหลังดาวรุ่งกลับขึ้นมาจากการยืมตัวที่สวอนซี แต่เดิมนั้นนะครับริสวิลเลียมจะต้องไปเล่นแบบยืมตัวกับทีมหงขาวในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพจนจบฤดูกาลนี้แต่ด้วยโอกาสลงเล่นจำกัดทำให้ลิเวอร์พูลจึงตัดสินใจเรียกตัวเขากลับมาก่อนเวลาทีนี้รายงานระบุว่าลิเวอร์พูลไม่มีแผนที่จะปล่อยลิสวิลเลียมให้กับทีมอื่นยืมตัวรอบที่ 2 อีกด้วยเพราะพวกเขาตั้งใจจะเก็บลิสวิลเลียมเอาไว้เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวสำรองลำดับที่ 5 เนื่องจากพวกเขามีแผนที่จะผลักดันให้กับนัทฟิลิปได้ย้ายทีมในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนนี้ตามที่เจ้าตัวต้องการโดยสำหรับนัทฟิลิปนั้นครับลิเวอร์พูลได้ตั้งค่าตัวไว้ที่ 12-15 ล้านปอนด์นะครับโดยมีหลายทีมเลยที่แสดงความสนใจแต่ยังไม่ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการมาก็เท่านั้นเองนะฮะ วัตฟอร์ดส่งดีลนัทฟิลิป อีฟนิ่งสแตนดาร์ดนะครับสื่อในเกาะอังกฤษรายงานมาว่า วัตฟอร์ดนะครับภายใต้การคุมทีมของคาดิโอรานิเอลี่แสดงท่าทีพิจารณาความเป็นไปได้ในการคว้าตัวนัทฟิลิปเซนเตอร์แบ็กในวัย 24 ปีไปร่วมทัพภายใต้ตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ โดยรายงานระบุว่าคำชื่นชมของรานิเอลี่ต่อฟิลิปนั้น โดยเขาบอกว่าผมชื่นชอบฟิลิปมากตอนนี้เขาเป็นกองหลังที่มีศักยภาพสมบูรณ์ จนกว่าตลาดการซื้อขายนักเตะจะผ่านพ้นไปทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ผมเป็นคนเปิดเผยหากมีใครที่จะย้ายเข้าสู่ทีมเพื่อช่วยยกระดับพวกเราก็มีความยินดีทั้งนี้นะฟิลิปยังมีชื่อโยงกับทีมอย่างนิวคาสเซิลและเวสต์แฮมในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาโดยคาดการณ์กันว่าหงส์แดงต้องการข้อเสนอมูลค่า 12-15 ล้านปอนด์นะครับ สตีวีจีรับเป็นอึ้งราฟาเอลเบนิเตสถูกเอเวอร์ตันตะเพิดพ้นตำแหน่งเก้าอี้กุนซือ สตีเวนเจอราร์ดนะครับตำนานข้างลิเวอร์พูลที่ปัจจุบันคุมทีมของอาร์เซนวิลล่าให้สัมภาษณ์เมื่อถูกถามถึงประเด็นราฟาเอลเบนิเตสถูกเอเวอร์ตันปลดออกจากตำแหน่งระบุว่าผมเสียใจกับราฟาเพราะเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันผมให้ความเคารพต่อเขาเป็นอย่างยิ่งด้วยความสัตย์จริงผมคิดว่าการรับตำแหน่งกับเอเวอร์ตันเป็นเรื่องที่น่าแปลกประหลาดไม่น้อยผมยิ่งช็อกเข้าไปใหญ่เมื่อราฟาต้องการรับงานที่นั่นเมื่อพิจารณาจากอดีตที่เขาเคยมีกับลิเวอร์พูลท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตามมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดคุณจำเป็นจะต้องอยู่กับสโมสรเท่านั้นจึงจะสามารถรู้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นโดยบิ๊กดังจะรับงานช่วงต่อจากเขาและเราจะได้เห็นว่าจากปฏิกิริยาของสถานการณ์ดังกล่าว ลิเวอร์พูลมีเอียวเอนริกดาวรุ่งในวัย 15 ปีจากพาเมลัสนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับร่วมกับบิ๊กทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์รวมไปจนถึงเรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนาก็มีชื่อพัวพันกับเอนริกดาวรุ่งในวัย 15 ปีชาวบราซิลสังกัดพาเมรัสหลังจากที่คลิปประตูจากการทำจักรยานอากาศเข้าประตูไปของเขากับทีมชุดU20 ปีของต้นสังกัดกลายเป็นไวรัสในโลกโซเชียลมีเดีย รายงานระบุว่าพาเมรัสเตรียมที่จะยื่นสัญญาอาชีพให้กับเจ้าตัวจะมีอายุครบ 16 ปีในวันที่ 21 กรกฎาคมนี้โดยสื่อในประเทศบราซิลอย่าง UOL นำลีลาการเล่นของเฮนริกไปเปรียบเทียบกับโรนัลโด นาซาริโอ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 22 มกราคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ